คุณมีธุระอะไรกับผมอย่างนั้นเหรอครับ ดูท่าทางคุณจะเร่งรีบมากเลยนะ คุกเข่าลงกับพื้น ห้ามเงยหน้า สิ่งที่ข้าอยากจะถามมีเพียงสิ่งเดียว ทำไมอสูรข้างแรมอย่างพวกเจ้าถึงได้อ่อนแอก็ถึงเพียงนี้ ถึงจะพูดแบบนั้นกับพวกเราก็เถอะ อะไร ลองพูดสิ อะไรแย่แล้ว พูดมาสิ เจ้ามีอะไรจะพูดเป็นอย่างสุดท้ายไหม ต้องให้เวลาอีกสักเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ เจ้าจะทำประโยชน์อะไรให้ข้าได้ล่ะ โดยความสามารถของเจ้าตอนนี้จะทำอะไรให้ข้าได้บ้างล่ะ แล้วทำไมข้าต้องมอบเลือดของข้าตามที่เจ้าต้องการด้วยล่ะ ช่างหน้าด้านยิ่งนัก รู้จุดยืนของตัวเองซะบ้าง เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ ถ้าข้าบอกว่ามันถูกก็คือถูก เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครมาสั่งข้าได้อย่างนั้นเหรอ สมควรตายซะ ให้เสียงภาษาไทยโดย Little Boy